สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อในพิธีฌาปนกิจศพซีอุยนะคะตอนนี้เช็คเสียงก่อนนะคะเสียงชัดเจนดีไหมคะลูกเพจ
นะครับก็ขอเชิญนะครับตอนนี้ก็ทยอยขึ้น
ถ้าเสียงชัดเจนรบกวนตอบกลับด้วยนะคะ
วางดอกไม้จันทร์นะครับหลังจากที่แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการ
เดี๋ยวเราจะได้ ไลฟ์สดดูบรรยากาศ ฌาปนกิจศพซีอุยแซ่
จะเป็นพิธีประชุมเพลิงนะครับเป็นลำดับต่อไป
อึ้งกันค่ะ เสียงชัดเจนดีไหมคะ โอเคเสียงชัดเจนนะคะต้องขออภัยด้วยอาจจะได้ยินเสียงอู้อู้นิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยเพราะวันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ พระก็ได้ทำพิธี สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ทยอยขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ ภาพบรรยากาศข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีผู้คนเนี่ยเข้ามาร่วมพิธีเนี่ยเยอะมากๆเลย ดูจากทางนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงวัดบางแพรกใต้นะคะจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งนะคะก็มาเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้าน จากอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็ได้มีการเหมารถตู้ เพื่อที่จะมาส่งดวงวิญญาณส่งร่างไร้วิญญาณของซีอุยเนี่ย สู่สุคติด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศตอนนี้เนี่ย ตอนที่แอดมาตั้งแต่ 10 โมงเนี่ยแดดค่อนข้างแรงแต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากๆเลย
ครับก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีการฌาปนกิจศพแค่ร่างของซีอุยเท่านั้นนะคะ
ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว มีความประสงค์จะ
ยังมี
ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับ ในการประชุมเพลิงในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญครับผม
อีกหนึ่งรายก็คือเป็นนักโทษชาวกัมพูชานะคะที่ เป็นนักโทษต้องคดี ยาเสพติดนะคะที่ถูกประหารไปเหมือนกันแต่ว่าถูกประหารตอนช่วงปีพ.ศ. 2544 นะคะวันนี้ก็ได้นำร่างมาทำพิธีฌาปนกิจศพพร้อมๆกันกับซีอุยแซ่อึ้งค่ะ ตรงไหน ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทาง ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะก็ เพิ่งมาถึงวัดบางแพรกเมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ว่าวันนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการส่งหนังสือไปยังโรงพยาบาลศิริราชเพื่อที่จะนำร่างของซีอุยเนี่ยมาฌาปนกิจศพแต่ว่าก่อนที่จะนำร่างออกมาฌาปนกิจศพเนี่ยก็ได้มีการประกาศตามหาญาติแล้วซึ่งใช้เวลาประมาณ1เดือนกว่าๆ1เดือนเศษนะคะในการตามหาญาติแต่ว่า หลังจากที่ประกาศตามหาแล้วก็ไม่พบนะคะ วันนี้ทางกรมราชทัณฑ์เองในฐานะที่เป็นหน่วยงานต้นทางที่ทำการประหารชีวิตของซีอุยเนี่ย ก็ได้มีการขอนำร่างออกมาเพื่อที่จะทำพิธีการฌาปนกิจศพส่งดวงวิญญาณสู่สุคติค่ะ ซึ่งนอกจากชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยวันนี้ก็ยังมี นักแสดงรุ่นเก่านะคะที่ได้มีการแสดงหนังเรื่องซีอุยเนี่ยก็คือ ก็ได้มีนักแสดงรุ่นเก่ามาด้วยก็คือเทิดพรมโนไพบูลย์นะคะที่ได้แสดงเป็นซีอุยเนี่ยเขาก็มาร่วมส่งวิญญาณ ของซีอุยสู่สุคติด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเมื่อตอนเช้าที่มาตอนประมาณ 10 โมงเนี่ยอีจันก็ได้คุยกับชาวบ้านที่มาจากอำเภอทับสแกนะคะทางชาวบ้านเองเขาก็บอกว่าดีใจที่วันนี้เนี่ย
เพลิงนะครับตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก
ได้ชาปนได้เผาร่างของซีอุยแล้ว
5 นาทีนะครับที่จะให้แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่จะได้
การที่ชาวบ้านเนี่ยต่อสู้มา 10 ปีเพื่อที่จะ
วางดอกไม้จันทร์หลังจากเวลา 12:30 น.
ทวงคืนความยุติธรรมให้ซีอุยเนี่ยวันนี้สำเร็จแล้ว
นะครับก็จะ ทำพิธีประชุมเพลิงนะครับ
แล้ววันนี้ขอให้ซีอุยเนี่ยไปสู่สุคติเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีตั้งแต่ทีแรกแล้ว ทางชาวบ้านเองก็เปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปิดตำนานของซีอุย ตลอดระยะเวลา60กว่าปี วันนี้ก็เป็นวันปิดตำนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศด้านฝั่งโน้นกัน โทษนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากวันนี้ นอกจากชาวบ้านแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการมาร่วมพิธีด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีทาง โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลมหิดลนะคะ มาร่วมพิธีด้วยวันนี้ค่ะ ในวันนี้ไม่ได้ฌาปนกิจศพของซีอุยเพียงร่างเดียวนะคะ ก็มีร่างของนักโทษชายชาวกัมพูชานะคะ ที่ถูกประหารชีวิตในคดียาเสพติดค่ะ ถูกประหารชีวิตเมื่อปี 2544 นะคะ วันนี้
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพิธีประชุมเพลิง
หลังจากประหารชีวิตแล้วก็ได้เก็บร่างเนี่ยไว้ที่เรือนจำบางขวางนะคะแต่วันนี้ก็ได้นำร่างเนี่ยออกมา
นะครับของ นายวีแซ่อึ้งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นของนายคงสุเพื่อนนะครับเป็นลำดับต่อไปตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ฌาปนกิจพร้อมกับซีอุยด้วยเลย ซึ่งคดีของซีอุยนะคะ
กำลัง
เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 60 ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นคดีดังอยู่เหมือนกันของประเทศไทยนะคะซีอุยแซ่อึ้ง
ทำภารกิจนะครับเพื่อจะ ทำพิธีประชุมเพลิงนะครับผม
หลายๆคนเนี่ย อาจจะเคยได้ยินตำนาน อาจจะเคยได้ยินประวัติมาก่อนหน้านี้แล้วเขาเป็นชายชาวจีนค่ะ
ในนามของกรมราชทัณฑ์นะครับ
ที่อพยพ
ต้องขอขอบคุณ
มาอยู่ที่ประเทศไทย
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ก็ได้มีการ
จากส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะจาก
ปักหลัก อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1 นะครับ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยซีอุยเนี่ยถูกจับในคดีฆ่าคนตายค่ะเพราะช่วงนั้นเนี่ยมีเด็กถูกฆาตกรรมต่อกันหลายคนเลย
ผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธร จังหวัดนนทบุรีและแขกท่านผู้มีเกียรติ จากหน่วยราชการ
แต่ในสมัยนั้นก็เขาก็บอกว่ามีการเชื่อว่าที่ซีอุยยอมรับสารภาพเนี่ยก็เพราะว่าโดนตำรวจเนี่ยเกลี้ยกล่อมด้วย
หลายๆหน่วยงานนะครับที่ให้เกียรติมาร่วม ประชุมเพลิง นายวีแซ่อึ้ง
ซีอุยจึงถูกตัดสินลงโทษ
และนายคงสุเพื่อนในครั้งนี้นะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขั้นสูงสุดก็คือประหารชีวิตไปเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ. ศ. 2502 นะคะ
แทน
หลังจากที่ประหารชีวิตเสร็จแล้วเนี่ย
ญาติพี่น้องของผู้ตายด้วยนะครับที่มาร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับในนามของกรมราชทัณฑ์เอง
ก็ได้มีการนำร่างของซีอุยเนี่ยไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับผม
ที่ นิติเวชศาสตร์นะคะ พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์นะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราช แต่หลังจากนั้นไม่นานเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีนักวิชาการแล้วก็โซเชียลเนี่ยออกมาทวงคืนความยุติธรรมบอกว่าซีอุยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ฆาตกรรมเด็กหลายๆคนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงได้มีการตั้งแคมเปญล่ารายชื่อนะคะเรียกร้องให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยยุติการจัดแสดงร่างของซีอุยเพื่อคืนศักดิ์ศรีแล้วก็ความยุติธรรมให้กับซีอุยด้วยการนำร่างของเขาเนี่ยมาประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อลบล้างมลทินลบล้างตาบาปของคำว่ามนุษย์กินคน ซึ่งหลังจากนั้นทางกรมราชทัณฑ์เองนะคะก็ได้มีการยื่นหนังสือไปที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อที่จะขอนำร่างของ ซีอุยเนี่ยมาทำพิธีฌาปนกิจศพ และหลังจากนั้นก็ได้มีการ ประกาศตามหาญาติของซีอุยด้วยใช้เวลาประมาณ1 เดือนกว่าๆนะคะก็ ไม่พบข่าวดีไม่ได้ข่าวดีเลยก็คือ ไม่พบญาติของซีอุยเลยนะคะ ทางกรมราชทัณฑ์เองก็ในฐานะต้นทางที่ทำการประหารซีอุยเนี่ยก็ได้มีการรับผิดชอบโดยการนำร่างของเขาเนี่ยมาประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้ค่ะวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 ตอนนี้ก็ได้มีการเคลื่อน ร่างเคลื่อนโลงศพของซีอุยเข้าไปที่เตาเผาแล้วนะคะ
ครับขอความอนุเคราะห์ นักสื่อสารมวลชนนะครับนักข่าวลงมาสักนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ประธานได้ขึ้น ประชุมเพลิงนะครับขอเชิญนักสื่อสารมวลชนนักข่าวนะครับลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ ประธานได้ขึ้นไปประชุมเพลิงนะครับ อธิบดี ครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ ได้ขึ้นประชุมเพลิงนะครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
ซึ่งทางแพทย์โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ท่านเองก็ได้บอกว่าซีอุยก็เหมือนเปรียบเสมือนอาจารย์ท่านหนึ่งของนักศึกษาโรงพยาบาลศิริราชเหมือนกันเพราะว่าก็ได้มีการนำร่างเนี่ยมาเป็นอาจารย์ใหญ่เพื่อที่จะให้นักศึกษานักเรียนนะคะได้เรียนรู้ ด้วย ตอนนี้ข้างบนเนี่ยภาพที่เห็นข้างหน้าก็ได้มีการเคลื่อนร่างของซีอุยเข้าไปที่เตาเผาแล้วนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยชาวบ้านทับสแกที่ได้มีการเหมารถตู้มาเพื่อที่จะมาร่วมพิธีฌาปนกิจศพของซีอุยเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าวันนี้ หลังจากที่เผาร่างแล้วเนี่ยก็อยากจะนำอัฐิเนี่ยกลับไปที่ทับสแกเพื่อที่อยากจะไปทำเป็น รูปปั้น ตั้งไว้ที่ทับสแกด้วยเพราะยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีนะคะ อยากจะทำรูปปั้นเนี่ยจารึกไว้ด้วยที่ทับสแกค่ะ ที่เห็นตรงหน้าเนี่ยรูปแล้วก็ พวงหรีดจากใจชาวบ้านทับสแกเนี่ยก็ขนกันมาจากทับสแกเลยนี่คือกลุ่มชาวบ้านนะคะที่มาจาก ประจวบคีรีขันธ์นะคะ พร้อมนำรูปมา รูปของซีอุยมาด้วย ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะในวันนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่า Facebook เนี่ยมีปัญหานะคะทางเพจอีจันยังไม่ได้หยุดทำข่าวนะเรายังอัปเดตข่าวเรื่อยๆแต่ว่า Facebook มีปัญหาอาจจะไม่เห็นการอัปเดตของเราผ่านทาง Facebook นะคะแต่ว่ายังติดตามข่าวของอีจันเนี่ยได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมหมายถึง ติดตามได้ที่ Website www อีจันนะคะ www.ejan.co นะคะแล้วก็มี Twitter มี Instagram นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวของอีจันได้ช่องทางตามนี้เลยแต่ส่วน Facebook เนี่ยตอนนี้เรากำลังหาวิธีแก้ปัญหาอยู่นะคะ ข่าวอาจจะโพสไม่ได้แต่ว่าเราสามารถ Live สดได้ค่ะ ต้องขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามด้วยค่ะ
แป๊บนึงนะ 1 2 3ได้ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการพูดคุยกับทางพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์นะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะ ซึ่งท่านเองก็ มาถึงสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ได้มีการเริ่มพิธีก่อนที่จะเริ่มพิธีท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะเปิดเผยถึงประวัติของซีอุยเนี่ยซีอุยก็ได้มีการเดินทางเป็นคนจีนเดินทางเข้ามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยราวๆปี 2489 นะคะปักหลักอยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก่อนที่จะถูกจับกุมในปี 2501 นะคะ เนื่องจากก่อคดีสะเทือนขวัญฆาตกรรมเด็กที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพแล้วก็นครปฐมนะคะ ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยได้ตัดสินประหารชีวิตซีอุยนะคะ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2502 ณ เรือนจำบางขวางค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ประหารชีวิตแล้วเนี่ยก็ได้นำร่างของซีอุยเนี่ยไปจัดแสดงเพื่อศึกษาที่พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์นะคะ สงกรานต์นิยมเสนเพื่อเป็นวิทยาทานให้เกิดการเรียนรู้ ทางด้านนิติเวชด้วย จนกระทั่ง เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ 2562 เนี่ยก็ได้มีการยกเลิกการจัดแสดงร่างของซีอุยนะคะ มีการเรียกร้องให้นำร่างเนี่ยนำออกจากพิพิธภัณฑ์ และขอให้นำมาทำพิธีฌาปนกิจศพค่ะ หลังจากนั้นทางกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยก็ได้ประกาศติดตามหาญาติให้กับซีอุยนะคะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ญาติเนี่ยได้นำเดินการเกี่ยวกับศพแต่ว่าเมื่อครบกำหนดที่เปิดติดตามญาติแล้วเนี่ยไม่มีใครมาแสดงตนเลยไม่มีใครมาแสดงตัวเลยว่าเป็นญาติของซีอุย ก็คือทางกรมราชทัณฑ์เองในฐานะ ที่เป็นต้นทางประหารชีวิตของซีอุยก็เลย ได้มีการส่งหนังสือถึงคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลนะคะ ขอรับศพซีอุยมาจัดพิธีฌาปนกิจตามประเพณีเพื่อเป็นการคืนศักดิ์ศรีและคืนความยุติธรรมให้กับซีอุยนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงร่างของซีอุยเพียงร่างเดียวนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งรายก็คือเป็นนักโทษชายชาวกัมพูชานะคะถูกประหารชีวิตในคดียาเสพติดค่ะถูกประหารชีวิตเมื่อปี 2544 ค่ะแต่ว่าก็ได้นำร่างเนี่ยเก็บไว้ที่เรือนจำบางขวางวันนี้ก็ได้นำร่างมาทำพิธี ร่วมกับซีอุยด้วย ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ โอเค เสียงมาแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจศพซีอุย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกร่างหนึ่งก็คือเป็นนักโทษชายชาวกัมพูชาเนี่ย เดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะมีการทำพิธีฌาปนกิจศพต่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนึง ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงเราถอดไมค์แล้ว อันนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงอู้ๆนิดนึงเพราะว่าเราใส่แมสด้วย ข้างบนเป็นยังไงอะ
ปวดไปหน่อยข้างบนเหรอเราก็ใส่ลงเข้าไปแล้วก็ เผาไฟ แค่นั้นแหละ จะดูภาพไหม เอามุมดู
ขึ้นไปให้หน่อยดิ นี่นะคะก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจศพร่างของซีอุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปเอากล้องมา อันนี้คุณพระอาจารย์ที่มาจากไหน แกเป็นเพื่อนกับ เตี่ยหรืออะไรของซีอุยไหมกับญาติ
เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็คือบรรยากาศการงานฌาปนกิจศพ ซีอุย เซ่อึ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอจบ Live ก่อน ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ